โอเคครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านครับวันนี้ผมก็จะมาวิจารณ์ลายเส้น High School DxD นะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนเออไม่อยากฟังคำหยาบหรือไม่อยากฟังคำพูดที่มันรุนแรงไปนิดนึงก็ไม่ต้องมาดูคลิปนี้ก็ได้นะครับไปดูคลิปอื่นแทนก็ได้นะครับคลิปนี้ผมก็ยังพูดออกมาจากใจเลยครับว่าผมคิดยังไงกับ High School DxD ผมคิดยังไงว่าในการเปลี่ยนลายเส้นเปลี่ยนเนื้อเรื่องนิดนึง ว่าผมคิดยังไงผมรู้สึกยังไงโอเคผมก็จะมาพูดในคลิปนี้เลยครับเรื่องลายเส้นเรื่องลายเส้นผมไม่พอใจมากๆเลยครับก็คือลายเส้นวารี่นี่ผมยิ่งไม่พอใจนะครับคือแบบวารี่กูแบบมึงเปิดมาแม่งมึงโคตรโหดเลยแบบมึงวินมาปุ๊บมึงหักปีกเทวดาตกสวรรค์ได้มึงซัดเทวดาตกสวรรค์แบบลงได้เลยเออมันเป็นพลังแบบผู้นำเออมึงโคตรโหดเลยมึงโคตรเท่เลย แบบมึงเท่มาก ยิ่งตอนที่มึงไปเออดักเจอกับพิเซียเออแบบ มึงเท่เออมึงมึงได้ลายเส้นมึงโคตรสวยมึงแบบเป็นลายเส้นที่แบบไม่สนใจโลกไม่สนใจเหี้ยอะไรเลยไม่สนไม่สนโลกอ่ะเออ แล้วทีนี้พอมาภาคสี่ปุ๊บมึงออกมาจากมิติกูนึกว่ามันเป็นศัลยกรรมมาเพื่อจะมาเปลี่ยนเป็นแบบมาเข้าฮาเร็มกับไอฮิเซคือแบบ คุณก็เปลี่ยนลายเส้นมาเกินไปแบบโหยิ่งดวงตานะดวงตาของวารี่มันจะเป็นสีออกดำๆใช่ไหมมึงมาภาคสี่ปุ๊บมึงเปลี่ยนแบบโอ้โหคุณนึกว่าแอปเบลอ่ะ แล้วแม่งคิบะยูโตกูล่ะเออคิบะแบบหนุ่มฮอตประจำโรงเรียนคนที่แบบโคตรเท่เปิดมาเออแม่งหล่อผู้หญิงวิ่งตามติดแล้วทีนี้ภาคสี่มากูนึกว่ากาเทยไอ้เหี้ยแม่งผู้หญิงเห็นเนี่ยกูนึกว่าผู้หญิงจะวิ่งหนีนะคือแบบ มันไม่ได้จริงๆครับถ้าเรื่องลายเส้นผมบอกเลยว่าผมไม่ให้คะแนนเลยผมให้ติดลบศูนย์เลยเออ ผมให้ติดลบสิบเลยเรื่องคะแนน คือแบบมันไม่ได้จริงๆนะครับเรื่องลายเส้นคือแบบผมไม่โอเคผมไม่ใช่ผมผมคิดว่ามันไม่ใช่เพราะว่าการที่คุณเปลี่ยนลายเส้นเหมือนกับคุณเปลี่ยน เอ่อ character ของตัวละครนั้นเลยนะครับ ถ้าผมพูดไม่ใช่ก็ต้องขออภัยนะครับแล้วถ้าผมพูดเสียงเบาไปก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ คือแบบการที่คุณเปลี่ยนลายเส้นก็คือแบบคุณเปลี่ยนตัวละครน่ะเหมือนกับคุณเอาตัวละครใหม่เข้ามาแล้ว แค่ใช้ชื่อว่าเป็นพวกรีอาร์ตพวกคิดเซียถ้าภาคห้าออกมาปุ๊บแล้วเป็นลายเส้นเหมือนเดิมผมจะแบบดีใจมากเลยครับ แล้วทีนี้ ถ้าถามเรื่องของเนื้อเรื่องเนื้อเรื่องผมคิดว่า มันก็แบบโอเคมันมันได้อยู่ถ้าเรื่องเรื่องเพราะว่าภาคสามมันปูมาแล้วว่าให้ภาคสี่นั้นมันต้องเป็นแบบรีอาร์ตคบกับพิเซเออมันต้องปูมาแบบนี้มันใช่แล้วเออมันได้มึงปูมาถูกเออมึงทำมาถูกมึงได้มันใช่แต่ผมไม่ชอบอยู่จุดเดียวก็คือภาคสามตอนที่ฮิตเซกลายร่างเป็นมังกรรีอาร์ตใช้ความรู้สึกใช้น้ำตาในการที่เข้าไปช่วยให้รีอาร์ตเอ้ยในการเข้าไปช่วยให้ฮิตเซมันหายคลั่งมันหายเป็นจากมังกรเออมันเลยกลับมาได้มันเข้าไปกอดเรียนเข้าไปกอดเข้าไปช่วยแต่ภาคสี่ตอนที่ศูนย์ มึงแบบ มึงเปลี่ยนมากๆเลยคือแบบมึงใช้เสียงเพลงของมังกรหนุ่มๆแล้วอะไรให้รีอาร์ตเข้าไปให้มันเจียมปุ๊บโอเคแล้วความรู้สึกของแล้วความรู้สึกของภาคสามล่ะที่มันใช้ถ้าให้ผมคิดผมบอกเลยภาคสามแม่งหนุกกว่าคือแบบ ไอ้เหี้ยคืออะไรของมึงอะมึงมึงให้มึงใช้เป็นเสียงเพลงแล้วส่วนภาคสามมึงใช้เป็นความรู้สึก มึงมึงใช้ส่วนของความรู้สึกมึงดีแล้วมึงไม่ต้องใช้อะไรแบบนั้น กูไม่ชอบผมผมว่ามันมันไม่ใช่ คือมันไม่ใช่ มันไม่ได้จริงๆ ผมไม่ชอบ ผมไม่ชอบ คือแบบผมว่าแบบนั้นมันสนุก เรื่องเนื้อเรื่องผมให้ติดลบเก้า เพราะว่าภาคสี่มาเออ เนื้อเรื่องมันก็โอเค คิดดูครับ ภาคสี่ ผมใช้เวลาในการดูหนึ่งเดือน ผมดอง ผมดองแต่ละตอนไม่ไม่เยอะมาก เพราะอะไร เพราะผมคิดว่า เออ มึงมาขนาดนี้แล้ว ภาพมึงมาขนาดนี้แล้ว มึงไม่ใช่แล้ว ตอนนี้ เพราะว่าผมตอนนั้นผมดูตอนที่ศูนย์ไง มึงเปลี่ยน มึงเปลี่ยนเนื้อเรื่องมาขนาดนี้ เออ กูว่ามึงไม่ใช่แล้ว ผมก็เลยตัดสินใจที่จะดองดองไว้ ค่อยๆดูไป ผมใช้เวลาหนึ่งเดือน จากตอนปกติ ผมใช้เวลาประมาณอาทิตย์หนึ่งอ่ะ ผมจะดูจบจบเลย คือแบบผมใช้เวลาในการดู High School DxD ผมดูแป๊บเดียวเลย แต่ภาคสี่ผมใช้เวลาหนึ่งเดือนอ่ะ คือแบบผมดองไว้อ่ะ ผมไม่ค่อยดูอ่ะ ผมไม่ ผมไม่ค่อยอยากเข้าไปดูสักเท่าไหร่ ผมก็เลยแบบ สักสองอาทิตย์ผมเข้าไปดูหนึ่งครั้งอ่ะ หนึ่งตอนอ่ะ เออ แบบผมว่ามันไม่ใช่ การที่ผมจะเข้าไปดูดูอนิเมะหนึ่งเรื่อง คือผมจะดูจากลายเส้น ถ้าลายเส้นมึงผ่าน กูจะดูไปเรื่อยๆ ดูเนื้อเรื่อง ถ้าเนื้อเรื่องมึงไม่ดี กูตัดจบ กูไม่ดูต่อ ถ้าเนื้อเรื่องมึงดี กูดูไปต่อ โอเคครับ คลิปนี้ก็จะมีคำพูดที่หยาบคายนิดนึงนะครับ แล้วเสียงผมก็จะแหบๆนิดนึงนะครับ เพราะว่าผมเจ็บคอนะครับ ผมต้องไปแบบไปทำคลิปอื่นด้วยนะครับ โอเคครับ ต่อมาเราก็จะมา คิว แอนด์ เอ นะครับ จากคุณอริยุทธนะครับ ถ้าผมอ่านชื่อผิดก็ต้องขออภัยนะครับ คิว แอนด์ เอ ภาคภาคห้าจะมาจริงๆใช่ไหมครับ อันนี้ผมก็ไม่รู้ครับ เพราะมันเกี่ยวกับผู้เขียนบทหรือบริษัทนะครับ เพราะว่าเขาขาดทุนมาก ผมก็เป็นกำลังใจให้เขานะครับ ให้เขาทำต่อไปนะครับ แล้วถ้าภาคห้ายิ่งเป็นลายเส้นเก่ายิ่งจะดีนะครับ เพราะว่าไม่รู้นะคิดยังไงที่จะไปเปลี่ยนลายเส้นมัน ผมก็ขอให้บริษัททำมาให้เราดูนะครับ ภาคห้า ผมก็เป็นได้แค่กำลังใจนะครับ แล้วก็เป็นแค่คนสนับสนุนหนึ่งคนครับ โอเคครับ ต่อไปก็ คิว แอนด์ เอ จากคุณศูนย์ศูนย์นะครับ หรือคุณโอโอก็ไม่รู้ครับ คิว แอนด์ เอ พี่มีของสะสมดีดีไหม ถ้ามีมีอะไรบ้าง พี่ไม่มีเลยครับ เพราะว่าพี่จะชอบอ่านเป็นพวกนิยาย พวกพี่อ่านเป็นพวกหนังสือนะครับ ก็ว่าจะสั่งซื้อมาอ่านอยู่นะ ไฮสคูล โอ้ยครับ คลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ถ้ามีคำพูดอะไรที่แบบเบาไปหรือร้ายแรงหรือว่ารุนแรงเกิน หรือว่าไม่เข้าหูใคร ผมก็ต้องขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้นะครับ ตอนนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ